ซึ่งที่นี่แหละครับคือธนาคารเพชรไดมอนด์เซ็นเตอร์สาขายุโรปเป็นธนาคารที่มีมาตรการความปลอดภัยแน่นที่สุดในทวีปนี้ ซึ่งทรัพย์สินของธนาคารนี้ก็มีมูลค่ารวมอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านยูโรประมาณนะครับเทียบราคากับบ้านเราก็ประมาณ สามสี่ หมื่นล้านครับนิดหน่อย และด่านสุดท้ายในการตรวจข้อมูลของไอ้ดอนนี่ก็เป็นไปได้ด้วยดีครับไม่มีพิรุธอีกแล้ว ก่อนที่ดอนนี่จะขอทำการเช่าห้องนิรภัยเพื่อทำการฝากเพชรที่ธนาคารนี้ แต่ผู้จัดการธนาคารก็ได้บอกว่าตอนนี้ห้องนิรภัยมันยังไม่มีห้องว่างนะครับเพราะมันถูกจองเต็มไว้หมดแล้วให้ดอนนี่รอไปก่อน ทีนี้ดอนนี่ก็เซ็งสิครับเพราะเป้าหมายของเขาคือการเข้าถึงห้องนิรภัย ก่อนที่ดอนนี่จะได้มาบอกกับทีมว่าตอนนี้ห้องนิรภัยมันถูกจองเต็มไว้หมด เราจำเป็นต้องรอไปก่อน เพราะเป้าหมายของพวกเขาก็คือเพชรที่อยู่ในห้องนิรภัยทั้งหมด ตัดมาที่ซาร์ดิเนีย อิตาลี เรามาหาผู้ชายคนนี้ดีกว่า คนที่เป็นตัวแปรสำคัญของภาคนี้ เขามีฉายาว่า The Octopus เป็นเจ้าพ่อมาเฟียอิตาลี ก่อนที่มือขวาจะได้รายงานว่าเพชรที่ถูกปล้นไปตอนต้นเรื่องนั้นเป็นเพชรของเขานี่แหละครับ ซึ่งตอนนี้เพชรของท่านอยู่ที่ฝรั่งเศส มีคนพยายามขายมัน The Octopus จึงสั่งให้มือขวาตามล่าพวกดอนนี่ทันที และพวกเขารู้ได้ไงเหรอครับว่าเพชรอยู่ที่ฝรั่งเศสมันอยู่ในฉากต่อไปนี่แหละครับ ซึ่งในขณะที่ดอนนี่กำลังทำการตีราคาเพชรอยู่นั้น มันกลับมีสิ่งนี้ตกลงมา